บ่มีหยังเลย
เบิ่ง โอ้ คือมื้อนั้นก็เบิ่งอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้จักว่ามันเป็นจั่งใด พ่อใหญ่ สองพ่อใหญ่เพิ่นมาเกี่ยวหญ้า หญ้าอิหยังก็พ่อใหญ่อันนี้
ก็หญ้าหยังคือน้อง
หญ้าใน
ฮะ
ใน
หญ้าใน
โอ้ ใน นี่บ่ใน
นี่แหละใน
หญ้าในนี่ปลูกง่ายแม่นบ่
ปลูกง่าย เกี่ยวเท่าใดแฮงหนา
แผ่ดี
เกี่ยวเท่าใดแฮงหลาย
เออ
เกี่ยวออกแล้วแฮงขึ้นหลาย
เดี๋ยวบาดนี้เกี่ยวออกแล้วใส่น้ำบ่นี่
ใส่น้ำใส่ฝุ่นดีโพดแล้ว
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
โอ้
แฮงขึ้นหลาย
มันก็สิงามไปเรื่อยเด้เนาะ
งามไปเรื่อย อยู่กับฝุ่นกับปุ๋ย
ปลูกอยู่นี่เนื้อที่ประมาณจัก 2 งานนี่เนาะ
นี่นะ
พองาน 2 งาน พอ 2 งานบ่
2 งาน
พออยู่ อยากจะถึงไร่พุ่นเด้ล่ะ
เนื้อที่มันนี่แม่นหม่องปลูกนี่เนาะ
เออ ประมาณ 2 งานล่ะ
2 งาน
นี่เนาะ นี่ก็งามเนาะ ส่ำสิเลี้ยงงัวสองโตนี่ได้เนาะ
ได้สบายมาก
ได้สบายมากเลยนี่
ได้หาได้ขาย
เขาจะหอมจะคือเกี่ยวเล็บเก่งเลย เขาจะของเองไงก็ค่อยๆ
นี่ครับ นี่ บาดนี้ ไปนี่สิกินหมดเลยเด้เนาะ ล้อหนึ่งสิได้กินจักโตนี่
ห้า
ใส่ห้าโตเลยบ่
แม่น
อิ่มบ่อิ่มก็พอ
อิ่มอยู่พอ ใครพอมันสิไปหาเล็มตัว
เออ ไปเล็มบ่ได้กินหลายปานนี้เด้เนาะ
กินหญ้าแน่ เชียงแน่หั่นแหละ
นั่นแหละ ถึงหญ้าก็ได้กิน ได้กินแซ่บจักหน่อย ได้กินอ่อนจักหน่อยกับได้กินนั้นแห้งกินเปียก โอ้ กะว่าเกี่ยวออกแล้วก็ปุ๋ยฮองพื้นไปนำติ
มันแห้งซื่อๆเด้ ถ้ามีน้ำมันขึ้นงามกว่านี้เด้
บ่
อันนี้มันแห้งแล้ว
สูบน้ำใส่เนาะ
บ่มีน้ำ
ต้องปรับที่ดีๆเนาะ ปรับที่หาบๆเนาะ
แม่น
เอาน้ำมันเข้าเสมอกันเนาะ มันสิได้เฮ็ดง่าย อันนี้ปลูกมาได้พอปี 2 ปีไปหึ
บ่แล้ว ปลูกปีกายยามใด
โอ้ โอ้ ปลูกวางฝนเนาะ ตอนสิเบิดฝนเฮาแม่นบ่
เกี่ยวบ่หวาดบ่ไหว
กันเอาฝุ่นใส่ดีครับ คนนี้หมูนี่
นี่ไง เอาฝุ่นใส่อันที่หารอบ
นี่สิเอาฝุ่นใส่สี่ห้ารอบบ่
เออ
ห้ารอบมันคือนั่นของฝุ่นหม่องนี่หม่องบ่แม่นฝุ่น
เออ ไปตามหม่องฝุ่นบ่ฝุ่น
มีงาม